มาทำความรู้จักอาหารออร์แกนิกสำหรับสัตว์เลี้ยง ดีจริงหรือแค่กระแส อาหารออร์แกนิกสำหรับสัตว์เลี้ยงราคาแพงกว่าเกือบเท่าตัว แต่รู้ไหมว่ามันต่างจากอาหารทั่วไปยังไง และดีจริงหรือเปล่า วันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ อาหารออร์แกนิกคืออะไร ง่ายๆเลยคือ อาหารที่ผลิตจากวัตถุดิบที่ปลูกหรือเลี้ยงแบบไม่ใช้สารเคมีสังเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลง ปุ๋ยเคมี หรือฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตและต้องผ่านการรับรองมาตรฐานออร์แกนิกด้วย ข้อดีที่ได้จริงมี 4 ข้อ 1. สารอาหารธรรมชาติสูงกว่าเพราะดินที่ใช้ปลูกมีแร่ธาตุครบถ้วนทำให้เนื้อสัตว์และผักผลไม้ที่ได้มีคุณค่าทางโภชนาการที่ดีกว่า 2. ลดการสะสมสารพิษในร่างกาย โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงที่มีปัญหาแพ้ง่าย ผิวหนังอักเสบบ่อย หรือมีระบบทางเดินอาหารอ่อนแอ อาหารออร์แกนิกช่วยลดภาระของตับและไตได้จริง 3. ย่อยง่ายกว่า เพราะไม่มีสารปรุงแต่งเทียม ไม่มีสีผสมอาหาร หรือสารกันบูดที่ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนัก 4. เหมาะกับสัตว์ที่มีอายุมากขึ้น เพราะช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคเรื้อรังหลายชนิด แต่ต้องระวังนะคะ ไม่ใช่ว่าอาหารออร์แกนิกทุกยี่ห้อจะดีหมด ต้องเช็คว่ามีตราการรับรองจริง เช่น USDA Organic หรือ EU Organic และองค์ประกอบยังต้องสมดุลตามความต้องการของน้องหมาน้องแมวแต่ละวัย อีกอย่างคือ ถ้าน้องมีปัญหาสุขภาพเฉพาะ เช่น ไตวาย หรือโรคเบาหวาน การเลือกอาหารออร์แกนิกต้องปรึกษาสัตวแพทย์ก่อน เพราะอาจต้องควบคุมโปรตีนหรือคาร์โบไฮเดรตให้เหมาะสมค่ะ อาหารออร์แกนิกไม่ใช่แค่กระแสค่ะ แต่เป็นตัวเลือกที่ดีจริงสำหรับน้องที่มีปัญหาแพ้ หรือต้องการดูแลสุขภาพระยะยาว แต่ที่สำคัญกว่าคือต้องเลือกให้เหมาะกับน้องแต่ละตัว อย่าลืมกดติดตามพวกเราเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้อีกมากมายนะคะ